สวัสดีค่ะนักเรียนก็มาพบกันกับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการบวกลบเศษส่วนกับเศษเกิน จาก 2 ครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะกับ การบวกลบเศษส่วนกับเศษส่วน ครั้งนี้นะคะ เราจะมาเรียนการบวกลบเศษส่วนกับเศษเกิน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เราไปท่องสูตรคูณแล้วเราไปเล่นเกมกันสักนิดก่อนนะคะ เรายังคงท่องถอยหลังเหมือนเดิมนะคะนักเรียน เราเริ่มกันที่แม่ 3 แล้วเราก็จะต่อด้วยแม่ 2 เลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ 32 36 31 33 30 เป็น 30 39 27 38 24 37 21 36 18 35 15 34 12 3 3 9 3 2 6 3 1 3 2 12 24 2 11 22 2 10 เป็น 20 2 9 18 2 8 16 2 7 14 2 6 12 2 5 10 2 4 8 2 3 6 2 2 4 2 1 2 ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาเล่นเกมสูตรคูณกันหน่อยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ 3 8 1 2 3 24 ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ 6 9 1 2 3 54 ค่ะ 2 7 1 2 3 14 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนตอบกันถูกไหม เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่ออีกสักหน่อยนะคะ เริ่มค่ะ 11 11 1 2 3 121 ต่อไปนะคะ เริ่มค่ะ 12 9 1 2 3 108 ค่ะ ต่อไปค่ะ 12 12 1 2 3 144 ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ 12 5 1 2 3 60 ค่ะ ต่อไปค่ะ 8 4 1 2 3 32 ค่ะ อีกตัวนะคะ 5 7 ค่ะ 1 2 3 35 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ตอบคำถามกันถูกไหม ไหนใครถูกหมดคะ เก่งมากค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ถูกหมด นักเรียนฝึกบ่อยๆนะคะ ท่องสูตรคูณ ถ้านักเรียนเล่นเกมแล้วถูกหมด แสดงว่าสูตรคูณของนักเรียนค่อนข้างคล่องเลยนะคะ
เศษเกินคือจำนวนเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เช่น เศษ9ส่วน7จำนวนคละคือจำนวนที่มีจำนวนเต็มรวมอยู่กับเศษส่วน เช่น1เศษ2ส่วน3เรามาดูขั้นตอนการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินกันเลยนะคะ ขั้นแรกนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนเต็ม แล้วนำไปบวกกับเศษ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเศษ ขั้นต่อไปนะคะ ตัวส่วนคงเดิม เรามาเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ3เศษ2ส่วน5 3เป็นจำนวนเต็ม2เป็นเศษและ5เป็นส่วน ขั้นแรกเราจะนำส่วนคูณกับจำนวนเต็ม5คูณ3เท่ากับ15นำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับเศษ15บวก2เท่ากับ17ตัวส่วนยังคงเดิมอยู่เห็นไหมคะนำ17มาเป็นตัวเศษแล้วส่วนคือเลข5ลองมาดูข้อต่อไปกันนะคะ2เศษ3ส่วน7เราก็นำ7นะคะไปคูณกับ2ได้เท่าไหร่แล้วไปบวกกับ3 7 2 14 14บวก3เท่ากับ17นำ17มาเป็นเศษส่วนตัวเดิมคือเลข7ข้อนี้ก็จะตอบเป็นเศษ17ส่วน7วิธีการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ ขั้นแรกนำตัวส่วนไปหารตัวเศษ ขั้นที่2ผลหารที่ได้จะเป็นจำนวนนับ ขั้นที่3เศษที่เหลือก็จะเป็นเศษ ขั้นสุดท้ายตัวส่วนก็ยังคงเดิม เศษ12ส่วน7นักเรียนสังเกตนะคะ12ตัวเศษนะคะตัวเศษในข้างนี้เลข12จะมากกว่าเลข7นะคะเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละโดยการนำ12ตั้งหารด้วย7นะคะ7หาร12ได้กี่ครั้งคะนักเรียนได้1ครั้ง7 1 7 12ลบ7เหลือ5 7หาร5ไม่ได้เพราะฉะนั้น5ก็จะกลายเป็นเศษใช่ไหมคะทีนี้เรามาดู1เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะเราก็เอา1มาเลยนะคะเป็นจำนวนเต็มไว้ข้างหน้า5ตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคงเดิม
เราก็มาเริ่มบทเรียนของเราเลยนะคะ การบวกเศษส่วนกับเศษเกินใช่ไหมคะ
เศษ1ส่วน2บวก2เศษ3ส่วน5ขั้นแรกนะคะ เราก็เริ่มจากการทำจำนวนคละตัวนี้ค่ะนักเรียน ให้เป็นเศษเกินกันก่อนนะคะ เศษ1ส่วน2นักเรียนไม่ได้ทำอะไรนักเรียนก็ยกมานะคะ ตัวที่นักเรียนทำนะคะ ใส่วงเล็บหน่อย ยังจำได้ใช่ไหมคะนำ5คูณกับ2แล้วก็ บวก3ส่วนก็ยังตัวเดิมนะคะเลข5นักเรียนการใส่วงเล็บเป็นการช่วยให้เราทำเลขได้ ง่ายขึ้นอีกกรณีหนึ่งเป็นการป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะเวลาเราทำเลขเราต้องเริ่มจากวงเล็บที่อยู่ข้างในสุดก่อนตัวไหนที่นักเรียนไม่ได้ทำนักเรียนจะต้อง ยกลงมาด้วยนะคะเศษ1ส่วน2ยกลงมานักเรียนดูนะคะ ข้างบน5คูณ2เราทำก่อนถูกไหม5คูณ2ได้10บวก3ส่วน5ที่เหลือเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างเลยนักเรียนสังเกตนะคะ บรรทัดแรก เราแค่ทำตัวนี้ตัวเดียวเองมาบรรทัดที่2ทุกอย่างที่นักเรียนไม่ได้ทำอะไรนักเรียนจะต้องยกลงมานะคะต่อไป นะคะเศษ1ส่วน2เหมือนเดิมนะคะ บวก เศษ13ส่วน5ครูขอมาทำด้านซ้ายมือนะคะนักเรียนดูตรงนี้ เศษ1ส่วน2บวกเศษ13ส่วน5นักเรียนจำได้ไหมคะ เราได้ทำไปแล้วก็คือ การบวกเศษส่วนกับเศษส่วน มีหลักอยู่ว่าทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะในกรณีนี้เราใช้วิธีการที่เราเรียกว่าการ คูณทแยงนะคะ เริ่มเลยนะคะ นำ1คูณกับ5ใช่ไหมคะเอา5ข้างล่างขึ้นมาคูณกับ1ต่อไป ส่วน2คูณกับ5นำส่วนตรงนี้ขึ้นมาคูณกับข้างบน แล้วก็นำส่วนตัวนี้ คูณกับข้างล่างตอนนี้ครูอยู่ขั้นตอนนี้อยู่นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะต่อไปเครื่องหมายบวกนักเรียนต้องยกมานะคะ ขั้นต่อไปยังไงคะ เราก็นำส่วน ตัวล่างตัวหน้าเนี่ยค่ะ คูณทะแยงขึ้นไปข้างบน แล้วก็คูณกับข้างๆตรงๆ ได้ไหมคะได้นะ13คูณกับ2 ส่วนด้วย 5 คูณกับ 2 นักเรียนสังเกตตรงนี้ เห็นไหมคะ กับตรงนี้ เวลานักเรียนคูณกับเศษส่วนนะคะ นักเรียนคูณส่วนด้วยอะไร นักเรียนก็ต้องคูณเศษด้วยจำนวนนั้น เศษ1ส่วน2เนี่ยนักเรียนคูณด้วยเศษ5ส่วน5ถูกไหมคะ ต่อไปเศษ13ส่วน15นักเรียนคูณด้วยเศษ2ส่วน2เราก็มาทำต่อเลยนะคะ1คูณ5ได้5 2คูณ5ได้10บวกกับ13คูณ2นักเรียนไปตั้งคูณในกระดาษทดนะคะ ก็เป็น13 2 26 5คูณ2เป็น10ก็จะได้เท่ากับเศษ31ส่วน10พอถึงตรงนี้แล้วนักเรียนก็จะต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ครูทดตรงนี้นะคะนักเรียนทดตรงนี้31ตั้งหารด้วย10 10 3 30เหลือเศษ1คำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มยกมานะคะ3เศษ1ส่วน10ดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะนักเรียน6เศษ2ส่วน7บวกกับเศษ4ส่วน5นักเรียนก็เริ่มนะคะขั้นที่1ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะจำนวนคละก็ตัวแรกนำ7คูณกับ6บวกด้วย2ส่วนตัวเดิมนะคะคือเลข7ข้างหลังเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ยกมานะคะนักเรียนไม่ยกมาไม่ได้นะคะหลายคนทำทีละขั้นทีละขั้นแต่ไม่ยกตัวเลขที่เหลือมาเราต้องยกตัวเลขที่เหลือมาด้วยค่ะต่อไปนักเรียนทำอะไรคะนำ7คูณกับ6ก่อน7 6ได้42บวก2ส่วนตัวเดิมคือเลข7บวกกับเศษ4ส่วน5นักเรียนจะเห็นว่าครูยกลงมาทุกครั้งนะคะต่อไปค่ะ44ใช่ไหมคะส่วน7บวกกับเศษ4ส่วน5ถึงตรงนี้นักเรียนก็จะต้องย้อนกลับไปทำในส่วนที่เราเรียกว่าเศษส่วนบวกเศษส่วนนะคะเราไม่สามารถทำเลข7ให้เป็นเลข5หรือทำเลข5ให้เป็นเลข7ด้วยการคูณหรือหารได้ดังนั้นเราจึงต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าการคูณทแยงนะคะนักเรียนต้องเริ่มจากการคูณทแยงจากด้านหลังมาด้านหน้าก่อนก็นำ5คูณกับ
4 5 คูณกับ 7 นะคะ ต้องเปิดวงเล็บถูกไหมคะ 44 คูณ 5 ส่วน 7 คูณ 5 ไหมคะนักเรียนเลข 5 เหมือนกันที่ลบคูณขึ้นมา เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกนะคะ นักเรียนก็คูณทะแยงกลับไปนะคะ จากข้างหน้าไปข้างหลัง ก็จะได้ 7 คูณ 4 กับ 7 คูณ 5 นักเรียนดูตรงนี้นะคะ เลข 7 ครัวไว้ข้างหน้า จริงๆและการคูณนักเรียนจะไว้ด้านหน้า หรือนักเรียนจะไว้ด้านหลังก็ได้ เพราะอะไรคะ การคูณสามารถสลับที่ได้ เหตุผลเพราะอะไรคะ เมื่อนักเรียนคูณสลับที่กันก็จะได้ผลลัพธ์เท่าเดิม เราก็มาทำต่อ ตรงนี้นักเรียนต้องทดนะคะ ครูขอทด แอบทดตรงนี้นะคะ นักเรียนนิดนึง ได้ไหมคะ 44 คูณ 5 ขอทดแนวนอนนะคะ 5 คูณ 4 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 5 คูณ 4 ได้ 20 ทด 2 เป็น 22 ได้เป็น 220 ส่วน 7 5 35 นะคะ ต่อไปนะคะข้างหลัง 4 7 28 7 5 35 นักเรียนบวกแล้วก็จะได้ 248 248 ส่วน 35 ทำยังไงต่อคะนักเรียน ค่ะ ต้องทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ครูทดตรงนี้นะคะ 248 หารด้วย 35 พอจะท่องได้ไหมคะ 35 1 35 35 2 70 35 4 140 35 6 210 35 7ล่ะคะ ครูนำ35 คูณกับ 7 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 7 3 21 ทดอีก 3 เป็น 24 245 ก็ได้ 7 เศษเท่าไหร่คะ เศษ 3 นะ นักเรียน ครูคิดเลขเร็วไปใช่ไหมคะนักเรียนทดนักเรียนค่อยๆสร้างสูตรคูณได้นะคะ
คำตอบที่นักเรียนได้ ก็จะเป็น7เศษ3ส่วน35
เป็นยังไงคะนักเรียน โจทย์เลข1ข้อเราจะใช้ความรู้ที่นักเรียนได้เริ่มเรียนมาตั้งแต่เรื่องเศษส่วนนะคะการทำจำนวนคละเป็นเศษเกินการทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะคะแล้วก็อย่างบางข้อนักเรียนก็อาจจะต้องมีการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำในหนึ่งข้อเนี่ยบางข้อนักเรียนใช้ความรู้ครบเลยนะคะเราลองมาดูการลบกันบ้างนะคะนักเรียน
2เศษ3ส่วน5ลบเศษ7ส่วน10ขั้นแรกนักเรียนก็ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ก็5คูณกับ2แล้วบวก3ส่วนตัวเดิมคือเลข5ข้างหลังลบเศษ7ส่วน10นักเรียนสังเกตนะคะลบเศษ7ส่วน10อยู่ด้านหลัง นักเรียนจะเอามาไว้ด้านหน้าไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ5 2 10 10บวก3เป็น13ส่วน5ลบเศษ7ส่วน10ข้อนี้นักเรียนสังเกตส่วนนะคะ ส่วนเป็นเลข5กับเลข10ครูก็ใช้วิธีการทำส่วนให้เท่ากันบางครั้งในการทำเลขนักเรียนต้องเลือกวิธีที่ง่ายกว่านะคะ ครูก็เริ่มนักเรียนดูนะคะครูก็จะทำ5ให้กลายเป็น10โดยการเศษ13ส่วน5คูณทั้งเศษและส่วนด้วยเลข2เห็นไหมคะ นักเรียนใส่วงเล็บตรงนี้ ลบเศษ7ส่วน10นักเรียนยกมาแต่ต้องไว้ด้านหลังเพราะเป็นตัวลบใช่ไหมคะ13คูณ2 13 2 26ส่วน10ลบเศษ7ส่วน10อันนี้ส่วนเท่ากันแล้วถูกไหมคะนักเรียนก็ ลบแล้วเหลือเท่าไหร่คะ เศษ19ส่วน10ข้อนี้นักเรียนท่องสูตรคูณแม่10ได้เลยนะคะ10 1 10เหลือเศษ9ส่วน10เอาล่ะค่ะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนเราไปดูแบบฝึกหัดในชีตกันนะคะ ชีตหน้า8นะคะนักเรียน
เรามาดูนะคะยังอยู่ที่การบวกลบเศษส่วนข้อด้านล่างเลยนะคะ เริ่มที่ ข้อ 10 ข้อ 11 แล้วก็ข้อ 12 นะคะนักเรียนเห็นไหมคะ เดี๋ยวครูจะทำข้อ 12 ให้นักเรียนดูนะคะแล้วข้อที่เหลือข้อ 10 กับข้อ 11 นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ เริ่มเลยนะคะตัวแรก2เศษ1ส่วน2นักเรียนก็เริ่ม2คูณ2ใส่วงเล็บแล้วก็บวก1ส่วนตัวเดิมถูกไหมเลข2ขั้นด้วยเครื่องหมายลบถูกไหมคะ ต่อไป1เศษ1ส่วน3นักเรียนก็ทำ1เศษ1ส่วน3ให้เป็นเศษเกินเหมือนกันนะคะ3คูณ1บวก1ส่วนตัวเดิมคือเลข3นะคะ ข้างหน้านักเรียนก็จะได้2 2 4 4บวก1เป็น5เศษ5ส่วน2บวกลบนะคะไม่ใช่บวกลบ3คูณ1ได้3บวก1เป็น4ส่วน3นักเรียนดูสิคะส่วนในที่นี้เป็นเลข2กับเลข3วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการคูณทะแยงใช่ไหมคะ ครูก็คูณทะแยง5คูณ3ส่วน2คูณ3ลบ4คูณ2ส่วน3คูณ2ก็จะเท่ากับ ตัวแรกนะคะเศษ15ส่วน6ลบด้วยเศษ8ส่วน6เมื่อนักเรียนลบแล้วนักเรียนสังเกตส่วนเท่ากันแล้วถูกไหม15ลบ8เหลือ7ได้เศษ7ส่วน6นักเรียนก็ต้องทำเป็นจำนวนคละ การที่นักเรียนจะทำเป็นจำนวนคละ เศษส่วนตัวนั้นต้องเป็นเศษเกินแต่ถ้ามันเป็นเศษส่วนแท้ นักเรียนก็ตอบมาได้เลยแค่ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ นะคะ6 1 6เหลือเศษ1ส่วนก็คงเดิมคือเลข6นะคะข้อ10และก็ข้อ11ครูฝากไว้เป็นการบ้านนะคะนักเรียนอย่าลืมไปฝึกท่องสูตรคูณนะคะแล้วก็ การเรียนเลข คือเขาจะเพิ่มความยุ่งยากทีละนิดทีละหน่อยถ้านักเรียนไม่แม่น นะคะนักเรียนยังติดในเรื่องแรกๆเวลาทำนักเรียนจะรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าเราจะทำต่ออย่างไร นักเรียนอย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูเคยสอนมาแล้วนะคะพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ